ยำหมูยอ เลิศ อันนี้100อันนี้ยำทูโทน น้ำยำขาดว่าเพิ่นสิใส่อันเดียวกันให้เนี่ย <laughs> แซ่บ โอ้ คุ้มค่านะคะ กุ้งตัวบางใหญ่หนึ่ง
สั่งแกร็บเทื่อแรกสมัครแกร็บเทื่อแรกแล้วก็สั่งแกร็บเทื่อแรกค่ะบ่มีสปอนเซอร์นะคะอยากกินเองมาเฝ้าผัวอยู่โรงพยาบาล <laughs> ยำจักรวาลร้อยเอ็ดค่ะ เดี๋ยวไปชิมกัน อันนี้คืออหย่างอันนี้คือหมูสามชั้นทอด
แซ่บแซ่บ ยำหมูยอ ยำจักรวาลนะคะ สั่งผ่านแกร็บ ร้อยเอ็ด ยำหมูยอ เลิศ อันนี้100อันนี้ยำทูโทน น้ำยำขาดว่าเพิ่นสิใส่อันเดียวกัน เอาซิมกุ้งสุกก่อน ให้ผู้ป่วยได้จ้านี่เป็นตากล้องให้เนี่ย <laughs> แซ่บ โอ้เพิ่นสิใส่สายบัวมานำ โอ้ คุ้มค่านะคะ กุ้งตัวบางใหญ่หนึ่ง ไม่ได้ดีลกับทางร้านนะ บังเอิญว่ามาเผาผู้ชายผู้ชายของโรงพยาบาล ไปสั่งมากินแซ่บค่ะ หมูสามชั้นทอดอร่อย สรุปคือผ่าน ไม่ได้ไปนั่งกินที่ร้าน คือว่าถ้าไปนั่งกินอยู่ร้านน่ะสิเลือดแห้ง มึง ร้านนี้เป็นคุณนายเมียป๋าเศร้าอ่ะ นะฝน เป็นลูกค้าประจำเพิ่นค่ะ รักอยู่พี่จ๋า <laughs>
อันนี้เป็นราคาอาหารที่เฮาสั่งผ่านแกร็บนะคะ อันนี้ก็คือน้องๆพยาบาลที่อยู่ห้องฉุกเฉิน เพิ่นขอถ่ายรูปในระหว่างทางที่เจออันย่างลงไปเอาอาหารอยู่ป้อมยามค่ะ เขาเจ้าบ่ให้มาส่งทั้งห้องค่ะ ขอบคุณทุกการทักทายนะจ๊ะเด็กๆสาวๆคนสวยพยาบาลสวยๆจ้า